คุณจะเชื่อไหม คืนหนึ่งที่เงียบสงัดในป่า ผู้หญิงคนหนึ่งให้กำเนิดลูกที่ไม่ใช่มนุษย์ และทันใดนั้น CEO หนุ่มผู้ลึกลับและหมาป่าในร่างมนุษย์ก็ปรากฏตัว เขาจะตามหาใคร เด็กน้อยนี้จะปลอดภัยไหม ความจริงที่ไม่มีใครรู้กำลังจะถูกเปิดเผย คุณพร้อมที่จะรู้ความลับนี้หรือยัง แสงจันทร์ซีดส่องลอดผ่านหน้าต่างไม้ ทำให้เงาเรียวยาวสั่นไหวตามลมกลางคืน อิงดาวสะดุ้งตื่น เหงื่อชุ่มแผ่นหลัง ลมหายใจขาดห้วง เสียงหัวใจดังเหมือนจะฉีกอกออกมา กลิ่นสนแห้งลอยมาแตะจมูก ปะปนกับกลิ่นเหล็กที่คมและเย็น เธอกัดริมฝีปากแน่น มือกำผ้าปูจนสั่น ความเจ็บแล่นวาบขึ้นท้อง เหมือนมีอะไรดิ้นอยู่ข้างใน แรงขึ้น ถี่ขึ้น จนลมหายใจเธอสะดุด เสียงกรงเล็บขูดพื้นไม้ดังขึ้น จากมุมมืดของกระท่อม อิงดาวเบิกตากว้าง เธอรู้ว่าไม่ใช่เสียงของมนุษย์ แล้วเธอก็รู้สึกถึงมัน การเปลี่ยนแปลงใต้ผิวหนัง เหมือนเส้นเลือดกำลังเรืองแสง เหมือนกระดูกขยับอย่างไร้คำเตือน เธอร้อง แต่เสียงกลับสั่นแผ่ว เมื่อความจริงกระแทกเข้าเต็มแรง ร่างเล็กของเด็กน้อยที่ออกมานั้น ไม่ใช่เด็กมนุษย์ ดวงตาสีเหลืองทองลืมขึ้น ขนสีเงินเปียกแนบตัว เสียงครางต่ำ แผ่ว แต่มีพลังแปลกประหลาดจนขนลุก อิงดาวถอยกรูด แผ่นหลังชนผนังไม้เย็นเฉียบ สมองเธอว่างเปล่า หัวใจสั่นจนเจ็บ เธอมองลูกในอ้อมแขน ครึ่งมนุษย์ ครึ่งหมาป่า เลือดที่เชื่อมโยงกับเขา ชายที่เธอหนีมาเมื่อคืน ลมพายุพัดเปิดประตูดังสนั่น กลิ่นไพรแรงจนแทบหยุดหายใจ เงาร่างสูงใหญ่ยืนต้านแสงจันทร์อยู่ตรงกรอบประตู ดวงตาของเขาเรืองวาบ เส้นผมเปียกลู่ตามใบหน้าคม เขาไม่ใช่เพียง CEO ที่มีอำนาจล้นมือ แต่เป็นอัลฟาหมาป่าที่ทั้งฝูงยอมศิโรราบ เขาก้าวเข้ามาช้า แต่หนักแน่นเหมือนแผ่นดินจะสั่น สายตาของเขาไล่จากใบหน้าซีดของอิงดาว ลงสู่เด็กน้อยในอ้อมแขนเธอ แววตาเขาเปลี่ยนทันที จากความกราดเกรี้ยว เป็นความตระหนักที่ลึกจนทำให้เธอสะท้าน เขาเอื้อมมือ ช้า ระมัดระวัง เหมือนสัมผัสสิ่งมีค่าที่สุดในโลก เสียงทุ้มต่ำของเขาเอ่ยออกมา แผ่ว แต่ก้องชัดจนหัวใจอิงดาวแทบหยุดเต้น เขาคือลูกของเรา สายลมเงียบลงราวกับโลกหยุดฟัง อิงดาวเงยหน้าขึ้น ดวงตาเธอไหวระริก เต็มไปด้วยความสับสนและหวาดหวั่น แต่เขาไม่ถอย มือใหญ่ของเขาแตะไหล่เธอเบา อุ่น มั่นคง จนเธอรู้สึกเหมือนเขาทำให้รอบตัวเธอปลอดภัยขึ้นเพียงสัมผัสเดียว แววตาเขาสั่นน้อยๆ แต่เต็มไปด้วยความตั้งใจ ฉันจะดูแลเขา และจะไม่ยอมให้เธอต้องเจ็บอีก เสียงคำรามเบาๆดังจากคอของทารกหมาป่า เหมือนรับรู้ เหมือนประกาศตัวตน ลมหายใจอิงดาวสะดุด หัวใจเธอเต้นแรง ทั้งหวาด ทั้งอุ่น ทั้งสับสนจนแทบยืนไม่ไหว เงาจันทร์ทาบลงบนทั้งสาม กลิ่นสนและลมหนาวหมุนรอบกระท่อม ซึ่งตอนนี้ไม่ใช่เพียงที่หลบซ่อนของเธออีกต่อไป ลมหายใจอิงดาวค่อยๆแผ่วลง แต่หัวใจยังเต้นแรง เหมือนกำลังถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เธอก้มมองทารกหมาป่าในอ้อมแขน ขนสีเงินที่เริ่มแห้ง ดวงตากลมโตที่สะท้อนแสงจันทร์ ทุกสิ่งที่เธอเห็น ทั้งงดงาม ทั้งน่าหวาดหวั่นในเวลาเดียวกัน เสียงก้าวเท้าของเขาเข้าใกล้ แผ่ว หนัก สม่ำเสมอ เหมือนจังหวะหัวใจของสัตว์นักล่า อิงดาวขยับตัวถอย หลังชนผนังไม้จนรู้สึกถึงเสี้ยนคมทิ่มผิว ความเย็นไหลผ่านสันหลัง แต่ยิ่งหนี ยิ่งถูกมุมกระท่อมบีบตัวเธอให้จนมุม เขายกมือขึ้น ฝ่ามือใหญ่ อุ่น แต่อาบไปด้วยกลิ่นล่าในป่า เธอจำกลิ่นนี้ได้ มันคือกลิ่นของคืนที่ทุกอย่างเริ่มต้น อย่ากลัว เสียงเขานุ่มลง แต่ในความนุ่มนั้นมีแรงสั่ง แรงที่เหมือนจะชอนไชเข้ากล้ามเนื้อเธอ บังคับให้ผ่อนคลาย เธอหายใจติดขัด ดวงตากวัดแกว่งระหว่างใบหน้าเขา กับลูกน้อยที่ไหวตัวเบาๆในอ้อมแขน เขามองเด็กน้อย นาน ลึก จนบรรยากาศในกระท่อมเหมือนเปลี่ยนไป ความหนาวถูกแทนด้วยไออุ่นบางอย่าง เหมือนอำนาจหมาป่าของเขาแผ่กระจายอยู่ในอากาศ เขาได้กลิ่นของเธอ เขาพึมพำ เสียงต่ำจนเหมือนคำราม กลิ่นของแม่ อิงดาวสะดุ้ง หัวใจเต้นแรงขึ้นจนเจ็บ คำคำเดียวกระแทกความจริงเข้ามา แม่ เธอเป็นแม่ของเด็กที่ไม่ใช่มนุษย์เต็มตัว มือเธอสั่น แต่ไม่กล้าปล่อย ราวกับสัญชาตญาณบางอย่างบอกให้ปกป้อง เขาโน้มตัวลงใกล้ จนลมหายใจของเขาเฉียดแก้มเธอ อุ่น แข็งแรง และมีกลิ่นไพรที่เกือบทำให้ขาเธออ่อน ฉันตามหาเธอทั้งคืน เสียงเขาเข้มขึ้น ทั้งฝูงออกตามหาเพราะฉันสั่ง ภาพจินตนาการผุดวาบในหัวอิงดาว เงาหมาป่านับสิบวิ่งฝ่าป่า เสียงเห่า เสียงชื่อเธอถูกเรียกผ่านสายลม เหมือนล่า เหมือนค้นหาเหยื่อ แต่เหยื่อนั้นคือเธอ ความรู้สึกอึดอัดจู่โจม เหมือนผนังห้องเล็กเกินไปสำหรับเขาคนเดียว ไม่ต้องพูดถึงอำนาจของเขาที่ล้นออกมาจนลมหายใจเธอฝืดในลำคอ เขายื่นมือออก ช้า แต่น้ำหนักของสายตาทำให้เธอสั่น ปลายนิ้วของเขาแตะหลังมือเธอ สัมผัสเบามาก แต่ทำให้ความร้อนแล่นวาบขึ้นลำคอ ให้ฉันอุ้มเขา คำขอนั้นไม่ดัง ไม่เข้ม แต่ไม่มีช่องให้ปฏิเสธ ราวกับทั้งป่ากำลังเงียบเพื่อฟังว่าเธอจะตอบอย่างไร อิงดาวเม้มปาก ฝ่ามือชื้นเหงื่อ เธอกอดลูกแน่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว สัญชาตญาณมนุษย์บอกให้ระวัง สัญชาตญาณแม่บอกให้ปกป้อง แต่สัญชาตญาณลึกที่สุดบางอย่าง บางอย่างที่ผูกพันกับเลือดของเขา บอกให้ยอม เธอยื่นทารกออกไปทีละน้อย แขนสั่น หัวใจร่วงลงไปที่พื้น เขาประคองตัวเด็กอย่างระมัดระวัง เหมือนอุ้มแสงจันทร์ในมือ ความแข็งกร้าวในใบหน้าเขาอ่อนลง จนดูแทบไม่เหมือนผู้ล่าอีกต่อไป เสียงคำรามเบาๆดังจากในอกเขา ทุ่ม ลึก สั่นสะเทือนพื้นไม้ เป็นเสียงของหมาป่าที่ได้รับลูกคืนมา อิงดาวตัวแข็ง ไม่รู้ว่าควรกลัว หรือควรรู้สึกปลอดภัย ดวงตาเขาเงยขึ้น สบตาเธอ ลึก จริง จนเธอรู้สึกเหมือนถูกอ่านทะลุทุกชั้นของหัวใจ เธอหนีฉันไม่ได้อีก เสียงเขาแผ่ว แต่แน่นจนไม่ต้องตีความ ลมหนาวพัดเข้ามาจากประตู แต่ในอกเธอกลับร้อนระอุ ทั้งสับสน ทั้งหวั่นไหว ทั้งหวาดผวาในอำนาจของชายตรงหน้า ในอ้อมแขนเขา ทารกหมาป่าส่งเสียงคราง เหมือนเรียกเธอกลับมาหา อิงดาว91ชา ไม่รู้ว่าถูกเรียกโดยลูก หรือโดยสายตาของพ่อหมาป่าที่จับจ้องเธอไม่กระพริบ เสียงหัวใจเธอสั่นสะท้อนห้องไม้ และบรรยากาศรอบตัวกำลังเปลี่ยนไปอีกครั้ง ลมหายใจของอิงดาวสั่นไหว เหมือนถูกดึงเข้าไปในแรงดึงดูดที่ไม่สามารถต่อต้านได้ ภายในกระท่อม เงาจันทร์บนพื้นไม้ทาบยาว ล้อไปตามการเคลื่อนไหวของเขา และเธอก็รู้สึกเหมือนถูกลากเข้าไปในโลกที่เขาเป็นผู้กำหนดทุกอย่าง เขายังอุ้มทารกในอ้อมแขน แขนแกร่ง นิ้วมือใหญ่พอจะบดขยี้ไม้ทั้งแผ่น แต่ตอนนี้กลับโอบร่างเล็กนั้นอย่างทนุถนอมจนแทบไม่น่าเชื่อ อิงดาวยืนนิ่ง ไม่กล้าขยับแม้แต่ปลายนิ้ว เพราะสายตาเขาที่จับจ้องมา ทั้งเข้ม ทั้งอ่อน ทั้งอันตราย และทั้งอบอุ่น จนสมองเธอสับสนเหมือนถูกตีด้วยแรงหลายทิศทาง เขาเอียงหน้ามองลูก ดวงตาสีทองเรืองแสงเล็กน้อย เสียงคำรามต่ำดังอยู่ในอก สะท้อนในอากาศ เหมือนบทเพลงดิบของสายเลือดหมาป่า เขาหายใจดี เขาพูดเบา แข็งแรงกว่าที่คิดมาก อิงดาวกลืนน้ำลายฝืด เสียงนั้นไม่ได้แค่รายงาน แต่เต็มไปด้วยความภาคภูมิใจที่แทบเอ่อล้นออกมาจากคำพูด เธอก้าวออกมาอีกก้าว ลมหายใจถูกดึงไปโดยกลิ่นไพรบนตัวเขา กลิ่นดิน กลิ่นสน กลิ่นสัตว์ป่าที่เธอจำได้ขึ้นใจ กลิ่นที่เคยทำให้เธอหลงระเริงในคืนหนึ่ง คืนที่เธอไม่เคยลืม และหนีมาโดยพยายามทำเหมือนมันไม่เคยเกิดขึ้น เขาเงยหน้าขึ้น สบตาเธออีกครั้ง และแววตานั้นทำให้เข่าของเธอแทบทรุด เขามีสายเลือดของฉัน เสียงเขาต่ำ มั่นคง และชัดเจน แต่เขาก็มีสายเลือดของเธอด้วย จังหวะหัวใจเธอหยุดวูบ โลกเงียบลงเหลือเพียงเสียงลมหายใจของทั้งสามคน เขาก้าวมาหา เพียงหนึ่งก้าว แต่ทำให้ผนังทั้งห้องเหมือนหดเข้าหาเธอ ทำให้ร่างของเขาปรากฏอยู่ตรงหน้า สูง อบอุ่น และทรงพลังจนความคิดของเธอแทบหายไปหมด ปลายนิ้วของเขาแตะแก้มเธอ เบา มั่นคง เหมือนประกาศสิทธิ์ที่ไม่มีใครโต้แย้งได้ เธอไม่ใช่แค่แม่ของเขา เสียงของเขากระซิบชิดผิว จนขนอ่อนหลังคอเธอลุกซู่ ดวงตาของอิงดาวไหวระริก ลมหายใจสั้น เหมือนถูกดึงเข้าไปในวงแหวนอำนาจที่เขาเป็นศูนย์กลาง เธอเป็นของฝูง เขาพูดต่อ และเป็นของฉัน อิงดาวสั่น ทั้งร่าง หัวใจเต้นทีจนเจ็บ เธออยากเถียง อยากบอกว่าเธอไม่ใช่ของใคร แต่คำพูดกลับติดอยู่ในลำคอ เพราะเสียงทารกหมาป่าในอ้อมแขนเขากำลังส่งเสียงร้องเบาๆ เหมือนเรียกเธอกลับ เหมือนย้ำว่าความผูกพันระหว่างพวกเขาได้เกิดขึ้นแล้ว และไม่มีทางย้อนกลับ เขาขยับทารกให้แนบอก ท่าทางคำนึงถึงความปลอดภัยของลูกมากกว่าทุกอย่าง แต่สายตายังตรึงอยู่ที่เธอ ไม่หลุดไปแม้เสี้ยววินาที เขาพูดช้า เนื้อเสียงหนักจนเหมือนสั่นไปถึงกระดูกสันหลังเธอ เธอจะกลับบ้านกับฉัน อิงดาวถอย แต่หลังยังติดผนัง หนีไม่ได้ หายใจไม่ออก ความกลัวปะทะกับความคุ้นเคยที่เธอไม่อยากยอมรับ เขาเอื้อมมืออีกข้าง วางบนเอวเธอ นิ้วใหญ่รั้งเธอเข้าหา ชา แน่น จนร่างเธอเกือบแนบกับเขา และหัวใจเธอก็เต้นแรงจนแทบดังออกมาให้ได้ยิน บ้านของลูกอยู่กับพ่อ เขาพูด เสียงหนักแน่น และบ้านของเธอก็อยู่ที่เดียวกัน อิงดาวสั่นจนยืนแทบไม่ไหว ลมหายใจสั่น ร้อน หนัก เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบให้เหลือแค่ร่างสูงของเขาตรงหน้า และเธอรู้ เขายังมีอะไรจะบอกอีก บางอย่างที่แฝงในดวงตาสีทองนั้น บางอย่างที่ทำให้เส้นประสาทเธอเต้นแรงขึ้นทุกวินาที ความเงียบในกระท่อมหนาวเยียบ แต่หัวใจของอิงดาวกลับเดือดร้อนจนแทบระเบิด เขาก้าวเข้ามาใกล้ แต่ละก้าวหนักแน่น เหมือนทุกฝีเท้ากำลังสั่นสะเทือนพื้นไม้ ลมหายใจของเขาอบอุ่น เต็มไปด้วยกลิ่นป่า และบางอย่างที่ทำให้เส้นเลือดในร่างเธอเต้นแรงขึ้นโดยไม่รู้ตัว มีสิ่งที่เธอต้องรู้ เสียงเขาต่ำ แผ่ว แต่หนักแน่นจนไม่มีใครกล้าโต้แย้ง เขาไม่ใช่เพียงลูกของเรา อิงดาวก้าวถอย แต่ไม่มีที่ให้หนี ผนังไม้เย็นเฉียบด้านหลัง ลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขาเริ่มขยับ ส่งเสียงครางเบาๆ เหมือนรับรู้ถึงความตึงเครียดรอบตัว เขาโน้มหน้าลง สายตาจ้องลึกจนหัวใจเธอสั่น เขามีพลัง พลังของฝูงของเรา เสียงเขาแผ่วต่ำ และพลังนั้นจะเติบโตเต็มที่ก็ต่อเมื่อได้รับความรักจากแม่ของเขา อิงดาวชะงัก ลมหายใจติดขัด ร่างเล็กของเธอเหมือนแข็งทื่อ ความหมายของคำพูดเขา ทั้งหวาดผวา ทั้งยากจะรับมือ เขาเอื้อมมือไปแตะผมเธอ ชา ระมัดระวัง สัมผัสนั้นอบอุ่นจนเกือบเผลอใจ แต่แฝงไว้ด้วยอำนาจที่บังคับให้เธออยู่กับเขา เธอจะต้องอยู่เคียงข้างเรา เขาพูด เสียงต่ำ แต่ชัดเจน เพื่อเขา เพื่อฝูง เสียงคำรามเบาๆของลูกหมาป่าดังขึ้น เป็นสัญญาณที่แปลกประหลาด เหมือนเรียกร้องให้แม่ยอมรับชะตากรรม หรือบางที เรียกให้เธอรู้ว่าความผูกพันนี้เกิดขึ้นแล้วอย่างไม่มีทางลบ อิงดาวหลับตา หัวใจเต้นถี่ ลมหายใจเธอสั่น และเธอก็เริ่มรู้สึกถึงพลังบางอย่าง พลังที่ไหลเวียนจากลูกน้อย ผ่านอ้อมแขนเขา ตรงเข้าสู่ใจเธอ เขาประคองลูกหมาป่าแนบอก แล้วค่อยๆโน้มตัวมาหาเธออีกครั้ง ใกล้ขึ้น แนบชิดขึ้น และครั้งนี้ เธอรู้สึกถึงลมหายใจของเขาแตะหน้าผากเธอ เธอไม่ต้องกลัว เขาพูด เสียงแผ่ว แต่เต็มไปด้วยความหนักแน่น ฉันจะไม่ทำร้ายเธอ อิงดาวยังคงสั่น แต่เธอเริ่มรู้สึกถึงความปลอดภัย เหมือนมีบางอย่างในตัวเขาที่ทำให้เธอไว้ใจได้ แต่ก็ยังเต็มไปด้วยความหวาดระแวง เพราะเขาไม่ใช่แค่ชายคนหนึ่ง แต่เป็นอัลฟาของฝูงที่มีอำนาจมากจนสามารถครอบงำทุกสิ่งรอบตัว ลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขาขยับตัว ดวงตาสีทองส่องประกาย เหมือนรับรู้ว่าแม่ของเขากำลังตัดสินใจ และเหมือนบอกให้เธอรู้ว่า ไม่มีหนทางหวนกลับ เขายืนตรงหน้าเธอ ทั้งสูง ทั้งอบอุ่น ทั้งเต็มไปด้วยอำนาจ มือเขายังคงประคองลูกหมาป่าแนบอก แต่สายตายังคงจับจ้องเธอไม่กระพริบ อยู่กับเราเถอะ เสียงเขาเบา แต่ก้องในหัวใจเธอ เพื่อเขา เพื่ออนาคตของเรา ลมหนาวพัดเข้ากระท่อม แต่หัวใจเธอกลับร้อนระอุ ทุกเส้นประสาทตึงตัว เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับสิ่งที่ไม่อาจคาดเดา และเธอก็รู้แล้วว่าโลกของเธอและลูกชายตัวน้อย จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อิงดาวยืนนิ่ง มือสั่น ลมหายใจขาดห่วง แต่สายตาเธอเริ่มยอมรับ บางอย่างที่อยู่เหนือความกลัว บางอย่างที่เรียกว่าความผูกพัน และบางอย่างที่ทำให้เธอรู้ว่า นี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหวาดหวั่น และความรัก ความรักที่เข้มข้นจนแทบทำให้หัวใจเธอแตกสลาย และในอ้อมแขนของเขา ทารกหมาป่าครางเบา เหมือนบอกกับโลกทั้งใบว่า นี่คือครอบครัวของพวกเขาแล้วจริงๆ อิงดาวค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ แต่ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความลังเล ทั้งหวาดกลัว ทั้งอยากยอม และทั้งรู้ว่าความเปลี่ยนแปลงนี้ จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวที่ไม่มีวันเหมือนเดิม เธอยื่นมือไปแตะลูกหมาป่า ลมหายใจเธอสั่น สัมผัสแรกอบอุ่น แต่ก็แฝงไปด้วยพลังดิบของชีวิต เหมือนโลกทั้งใบถูกบีบรวมอยู่ในอ้อมแขนเล็กๆของเด็กน้อย เขามองเธอ รอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้า แต่ดวงตายังคงเรืองอำนาจ เหมือนบอกว่า ไม่ว่าเธอจะหนีไปทางไหน หรือพยายามปฏิเสธเพียงใด เธอและลูกชายของพวกเขา ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของเขา ส่วนหนึ่งของฝูง และส่วนหนึ่งของโลกที่เขากำหนดแล้ว และกระท่อมไม้เล็กๆกลางป่า ก็ไม่ใช่เพียงที่หลบภัยอีกต่อไป แต่นี่คือบ้านของพวกเขา บ้านที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหวาดหวั่น และสายสัมพันธ์ที่ไม่มีใครเข้าใจ แต่ทุกคนรู้ดี ว่าตั้งแต่คืนนี้ ไม่มีใครจะเหมือนเดิมอีกต่อไป อิงดาวหลับตา หอบลมหายใจแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เพราะรู้ว่าเธอพร้อมจะเผชิญหน้ากับสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไป ท่ามกลางลมหนาว เสียงคำรามต่ำ และแสงจันทร์ที่ลอดเข้ามา ครอบครัวใหม่ของพวกเขา เริ่มต้นชีวิต ด้วยสายใยเลือด ความรัก และพลังแห่งฝูงที่ไม่มีวันสลาย อิงดาวค่อยๆเปิดตา แสงจันทร์กระทบใบหน้า สะท้อนดวงตากลมโตของลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขา ขนสีเงินส่องแสงระยิบ เหมือนดาวเล็กๆกระจายอยู่ในความมืด เขายืนใกล้เธอ มองทั้งสองด้วยสายตาที่ลึกจนเธอแทบอ่านไม่ออก แต่ในความลึกนั้น เต็มไปด้วยความระมัดระวัง ความหวงแหน และความรักที่แปลกประหลาดแต่ชัดเจน ลมหายใจของเธอสั้นและแรง ร่างสั่นจนแทบจะทรุด แต่สายตาเธอกลับจ้องไปที่เขา เหมือนพยายามหาเหตุผล ในสิ่งที่หัวใจของเธอรู้แล้ว ฉันไม่สามารถปล่อยเขาไป เสียงเขาต่ำ แต่หนักแน่นจนหัวใจเธอสั่นสะเทือน และฉันก็ไม่ปล่อยเธอเช่นกัน อิงดาวเงียบ แต่สายตาเริ่มเปลี่ยน จากหวาดกลัวเป็นความระแวง จากความสับสนเป็นความตั้งใจ เหมือนสัญชาตญาณบางอย่างบอกเธอว่า สิ่งที่เกิดขึ้น ไม่ใช่เพียงโชคชะตา แต่เป็นเส้นทางที่ต้องก้าวไปด้วยกัน ลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขาขยับ เสียงคำรามเบาๆ เหมือนเข้าใจสิ่งรอบตัว และส่งสัญญาณให้แม่ของเขา ว่าไม่ต้องกลัว ทุกอย่างจะเรียบร้อย เขาก้าวมาหาเธออีกครั้ง ใกล้กว่าเดิม ลมหายใจร้อนสัมผัสแก้มเธอ มือใหญ่ของเขาประคองเธอเข้าหา และเธอก็แทบไม่ต้าน เพราะในความหวาดระแวง กลับมีความอบอุ่นซ่อนอยู่ คืนนี้ ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว เขาพูด เสียงต่ำ แต่ทุกคำเหมือนคำสาบาน เธอ เขา และฉัน จะอยู่ด้วยกัน อิงดาวรู้สึกถึงพลังบางอย่างไหลผ่านร่าง จากเขาจากลูกจากตัวเธอเอง เหมือนสายใยที่มองไม่เห็น เชื่อมพวกเขาไว้ด้วยกันอย่างแน่นหนา เธอค่อยๆวางมือบนอกเขา รู้สึกถึงจังหวะหัวใจของเขา แข็งแรง มั่นคง และปลอดภัย มากพอที่จะยอมให้ตัวเองไว้ใจ เสียงคำรามของลูกหมาป่าเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเสียงยืนยัน เป็นเสียงของชีวิต เป็นสัญญาณว่า สายสัมพันธ์นี้จะไม่สลาย เขาโน้มตัวลง จับมือเธอไว้ แน่น แต่ไม่บีบ เหมือนสัญญาว่าเขาจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ อิงดาวรู้สึกถึงความอบอุ่นไหลเข้าสู่หัวใจ และแม้จะเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่เธอก็เริ่มเข้าใจ นี่คือบ้านของพวกเขา บ้านที่เต็มไปด้วยปริศนา พลังดิบของธรรมชาติ และสายใยที่ผูกพันกันแน่นหนาเกินกว่าจะตัดขาด พวกเขายืนอยู่ด้วยกัน ท่ามกลางลมหนาว แสงจันทร์ และเสียงป่า เหมือนโลกหยุดหมุน เพื่อให้ครอบครัวเล็กๆของพวกเขาได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ เด็กหมาป่าในอ้อมแขนเขาส่งเสียงครางเบา เหมือนประกาศให้ทุกสิ่งรับรู้ ว่าชีวิตนี้จะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป อิงดาวมองเขา มองลูก และรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ทั้งสามคนจะต้องอยู่ด้วยกัน ในฝูงของเขา ในพลังของเลือด และในความรักที่ลึกเกินกว่าจะอธิบาย ความมืดในกระท่อมค่อยๆถูกเติมเต็มด้วยความอบอุ่น และแม้เสียงลมพัดผ่านหน้าต่างไม้ เสียงคำรามของป่า และกลิ่นสนหนาวเยียบ จะยังคงอยู่ หัวใจของพวกเขา กลับเต็มไปด้วยความหวัง และพลังแห่งชีวิต อิงดาวก้าวเข้าไปใกล้ มือเธอสัมผัสขนของลูกหมาป่า หัวใจเธอเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะรู้ว่าเธอพร้อมจะเผชิญทุกสิ่งกับพวกเขา เขามองเธออีกครั้ง รอยยิ้มบางๆปรากฏบนใบหน้า แต่ดวงตายังคงเต็มไปด้วยพลัง เหมือนบอกว่า ไม่ว่าโลกภายนอกจะเป็นอย่างไร ที่นี่ ที่พวกเขาอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครสามารถทำร้ายพวกเขาได้ และในคืนที่เต็มไปด้วยแสงจันทร์ ลมหนาว และเสียงป่า ครอบครัวใหม่ของพวกเขา เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต บทที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความรัก และสายใยเลือดที่ไม่มีวันขาด อิงดาวยืนมองเขา และลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขา ความรู้สึกปะปนกันระหว่างความหวาดหวั่นความอบอุ่นและความประหลาดใจ หัวใจเธอสั่นแรงจนแทบลืมหายใจ เขาโน้มตัวลงอีกครั้ง สายตาสีทองจับจ้องเธออย่างเข้มข้น ราวกับอ่านทุกความคิด ทุกความกลัว และทุกความปรารถนาที่ซ่อนอยู่ในใจเธอ คืนนี้ ไม่มีใครอยู่เพียงลำพัง เสียงเขาเบา แต่หนักแน่น ทุกคำเหมือนค้อนทุบลงในใจเธอ ประกาศความจริงที่เธอไม่อาจหลีกเลี่ยง ลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขาขยับตัว ส่งเสียงครางแผ่ว เหมือนสัญญาณยืนยัน และย้ำเตือนว่า แม่ของเขาจะต้องยอมรับสายใยที่เกิดขึ้นแล้ว อิงดาวค่อยๆยื่นมือไปสัมผัสลูกหมาป่า ขนสีเงินนุ่มราวกับไหม หัวใจเธอสั่นแรง ความกลัวบางส่วนเริ่มคลาย เหลือเพียงความอบอุ่นที่แผ่ซ่านจากตัวเด็กน้อย เขามองเธอ ดวงตายังคงเข้มข้น แต่ริมฝีปากเรียบเฉย ดวงตาสื่อสารทุกสิ่ง บอกให้เธอรู้ว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไร เขาจะอยู่เคียงข้างเธอและลูกเสมอ เราจะอยู่ด้วยกัน เขาพูดเบา แต่ทุกคำเหมือนคำสาบาน และเหมือนคำเตือนในเวลาเดียวกัน ฝูงและฉันจะปกป้องทุกคนที่เป็นของเรา อิงดาวพยักหน้า มือเธอประคองลูกหมาป่าแน่น หัวใจเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น แต่ก็อบอุ่นจนแทบละลาย ความจริงที่ว่าพวกเขาจะต้องอยู่ด้วยกัน เริ่มซึมซับเข้าไปในจิตใจของเธอ เขาค่อยๆก้าวถอยหลัง ประคองลูกหมาป่าในอ้อมแขน แล้วยกสายตาขึ้นมาจ้องเธอ ดวงตาเรืองแสงในแสงจันทร์ ทั้งทรงพลัง และมั่นคง เหมือนสัญญาไม่ให้ใครมาทำร้ายครอบครัวนี้ เสียงลมหนาวพัดผ่านหน้าต่างไม้ ป่ารอบกระท่อมยังเงียบสงัด แต่ภายในห้องไม้เล็กๆ เต็มไปด้วยพลังที่มองไม่เห็น พลังของสายเลือด พลังของความรัก และพลังของความผูกพันที่เกิดขึ้นแล้ว อิงดาวก้าวเข้าไปใกล้เขาอีกครั้ง ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความระมัดระวัง แต่ความอยากปกป้องลูกและเข้าใจเขาทำให้เธอไม่อาจถอยอีก เขาโน้มตัวลง หัวใกล้หัวเธอ ลมหายใจร้อนสัมผัสแก้ม มือใหญ่ประคองเธอไว้ และในที่สุด อิงดาวก็รู้สึกถึงความจริง ว่าตั้งแต่คืนนี้ ชีวิตของเธอ ลูกหมาป่า และเขาจะไม่แยกจากกันอีก ลูกหมาป่าในอ้อมแขนเขาส่งเสียงครางเบา ดวงตาสีทองมองเธอ เหมือนสัญญาณบอกว่า เธอเป็นแม่ เธอเป็นส่วนหนึ่งของฝูง และเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่พวกเขาสร้างขึ้นแล้ว อิงดาวสูดลมหายใจลึก สัมผัสความอบอุ่นที่ไหลเข้ามา และแม้หัวใจเธอยังเต้นแรง แต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะกลัว แต่เป็นเพราะเธอพร้อมจะเผชิญชีวิตใหม่ พร้อมจะปกป้องลูก และพร้อมจะยอมรับเขา ในทุกความลึกลับและพลังที่เหนือธรรมชาติ แสงจันทร์สาดส่องในกระท่อมไม้ เสียงป่ารอบตัวยังคงเงียบ และลมหนาวยังคงพัดผ่าน แต่ในห้องเล็กๆแห่งนี้ มีเพียงความอบอุ่น ความรัก และสายใยเลือดที่ไม่อาจขาด อิงดาวยืนอยู่ข้างเขา มือประสานมือเขา ลูกหมาป่าอยู่ในอ้อมแขน และทุกสายตาจับจ้องกันอย่างแน่นแฟ้น เหมือนยืนยันว่า ครอบครัวนี้จะไม่แยกจากกัน ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในโลกภายนอก ท่ามกลางความมืด เสียงป่า และกลิ่นสนหนาว ความผูกพันของพวกเขา เริ่มต้นบทใหม่ บทที่เต็มไปด้วยความลึกลับ ความหวาดหวั่น แต่ก็เต็มไปด้วยความรักและพลังแห่งชีวิต ที่ไม่มีวันแตกสลาย แสงจันทร์เริ่มจางลง รอยอรุณสีส้มอ่อนๆส่องลอดหน้าต่างไม้ ทาบลงบนร่างของอิงดาว บนเขา และบนลูกหมาป่าในอ้อมแขน อิงดาวค่อยๆนั่งลง ลูกหมาป่าเอนตัวแนบอกเธอ ร่างเล็กอบอุ่นและมั่นคง เหมือนบอกว่าโลกใบนี้ไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด เขานั่งลงข้างเธอ มือใหญ่ลูบหลังลูกหมาป่าเบาๆ สายตายังคงจับจ้องเธอ แต่แววตาคราวนี้เต็มไปด้วยความสงบ ความมั่นคง และความรักที่แท้จริง อิงดาวยิ้มบางๆ หัวใจที่เคยเต็มไปด้วยความหวาดหวั่น เริ่มอุ่นขึ้นอย่างช้าๆ ความกลัวค่อยๆละลาย เหลือเพียงความมั่นใจ ว่าตั้งแต่วันนี้ ครอบครัวของพวกเขาจะอยู่ด้วยกันอย่างปลอดภัย ลูกหมาป่าหลับตาลง เสียงครางเบา หัวใจของทุกคนกลับสงบ และเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน เพื่อให้พวกเขาได้ใช้ช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาของความรักและการเริ่มต้นใหม่ เขาโน้มหน้าลง กระซิบที่หูเธอเบาๆ เราอยู่ด้วยกัน ไม่มีใครแยกเราได้อีก อิงดาววางมือบนมือเขา ประสานกันแน่น ลูกหมาป่าอยู่ระหว่างพวกเขา และทุกลมหายใจ ทุกความอบอุ่น เป็นสัญญาที่ไม่ต้องเอ่ยคำ แสงอรุณค่อยๆสาดส่องทั่วกระท่อม ป่ารอบๆเริ่มคึกคักด้วยเสียงนกร้อง และความเงียบสงบที่เต็มไปด้วยพลังชีวิต อิงดาวมองไปที่ลูก แล้วมองไปที่เขา หัวใจเต็มไปด้วยความหวังและความรัก และนี่คือจุดเริ่มต้นของชีวิตใหม่ ชีวิตที่เต็มไปด้วยสายใยเลือด ความอบอุ่น และความผูกพันที่ไม่มีวันสลาย ในโลกที่พวกเขาสร้างขึ้นด้วยกัน ครอบครัวเล็กๆ กลางป่า เริ่มต้นวันแรกของการอยู่ร่วมกัน ด้วยความรักและความเข้าใจ เป็นสัญญาที่ไม่มีวันจางหาย ท่ามกลางแสงอรุณและลมหนาวที่อ่อนโยน ชีวิตใหม่เริ่มต้น และพวกเขาจะเผชิญมันด้วยกัน ตลอดไป